แล้วก็อ่ะมาเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่ากูว่าน่าจะมีกระแสอีกระดับหนึ่งเลยก็คือเรื่อง น้องลิลิสา 2.5D นะครับ
อืม
อันนี้มางุ้ยของแท้
อุ๊ยอันนี้มางุ้ยจริงเซอร์อันนี้เซอร์ไพรส์จริง ดีครับไม่แชทบอกว่าเออดูปรับลงไม่ทันไหมคุณในฐานะที่เราเป็นคนไปมาเองเมื่อวานกูปรับไม่ทันจริง
ไม่คือใช้คำนี้แล้วกันว่า เรื่องอาโทริอ่ะเรารู้สึกได้ว่า มันจบไม่สวยแน่ๆอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณรับแค่เฉพาะความมังงุ้ยมังงุ้ยของน้องอย่างเดียวอ่ะก็จะรู้สึกว่าอ๋อยังไงก็คงจบน่ารักแหละน่ารักน่ารักก็มาต่อเรื่องนี้ก็น่ารักน่ารักเหมือนกันประเด็นคือ ขอโทษบังเอิญพวกกูมันนั่นไปนิดนึงพวกกูดูมาเยอะไปนิดนึง
ใช่ เราดูมาเยอะไปนิดนึงแล้วเราก็เลยรู้แบบไอ้เหี้ยแม่ง เรารู้แล้วเราว่ามันตั้งใจให้ข้อมูลเยอะก็เลยมีความแบบตึงๆใช่ไหม พอเปลี่ยนมาปุ๊บเอ้ยเริ่ม ก็คิดอยู่ว่าเอ้ยยังไง 2.5 มิติลิลิสาคือเราเคยอ่านมังงะมาบ้างก็แบบมันคงไม่ตึงขนาดนั้นเว้ยจนกระทั่งดูจริงปุ๊บ ไอ้เชี่ย คือเราคิดว่าตอนแรกมันจะเป็นสาย service โฟกัส service อะใช้คำนี้
อืม
service จ๋าเลยแบบโอ้ยช่างมันแล้วพล็อตเรื่องอะ story คืออะไร story คือนางน้องนางเอก
อืม
อ่า
เออไปดูปุ๊บแล้วแบบอนิเมะมาเฮ้ยเฮ้ยหนุกว่ะ <chuckles> ใช้คำนี้สนุกอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อีกอันจริงๆผมเขียนลงในเพจไปแล้วว่าแบบเออมันเป็น
<clears throat>
feeling ที่เราไม่คิดว่าจะได้แล้วกันคือตอนเรามาดูตอนเราเตรียมตัวไปดูคือเราอ่านมังงะมาแล้วเราคิดว่าเออมันก็คง service คอสเพลย์แหละ
เพราะว่า
service คอสเพลเยอร์แหละ
เพราะว่าอย่างในเรื่องนี้ก็คือเนื้อเรื่องคือประมาณว่าพี่เอกอะ ตั้งใจว่าคือมี จะใช้คำว่าไงดีวะก็เจอแต่ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักมาค่อนข้างจะเลวร้าย แล้ว
อืม
ก็เลยแบบว่างั้นกูไม่เชื่อในสาว 3D แล้วกูเชื่อมั่นในสาว 2D อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
<chuckles> เราโคตรชอบเราพอดูในอนิเมะแบบไอ้เหี้ยเที่ย
อ่า
โคตรถึงโคตรถึงเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย เออกูเห็นมาปุ๊บนี่คือแบบว่าแม่งเหลือแต่ย้อมผมขาวแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
เกลียดอะ
เฮ้ยเอาจริงๆนะดูแล้วแม่งคิดถึงคุณมากเลยอะคุณเดีย
<chuckles> ทำไมวะ
<chuckles>
ในแง่ดีหรือเปล่า <chuckles>
<chuckles> ในแง่เบียวละกัน
แต่คือแบบว่าน้องนี่คือประมาณแบบว่าน้องเป็นผู้หญิงที่อยากเป็นคอสเพลเยอร์เพราะว่าน้องชอบ ดูการ์ตูนที่ตัวละครเป็นผู้หญิงลามกค่ะ
เออคือใช่คือในเรื่องที่แบบ กูรู้อยู่แล้วนะคือรู้โครงเรื่องแล้วไปดูในเรื่องปุ๊บแล้วแบบ ที่หนูชอบลีลีเอลเนี่ยเพราะมันลามกมากเลยค่ะ
ใช่ คือเห็น figure มาปุ๊บ cast off ได้ พี่เอกก็จะประมาณแบบ <laughs> เดี๋ยวรู้ความจริงแล้วสินะว่าเนี่ยมันเป็นสถานที่ของผู้ชายเท่านั้นแหละ น้องมา ดีนะ แต่ทำไมกางเกงในนี่มันดูไม่เร้าใจเท่าไหร่เลย มันควรจะต้องเป็นลูกไม้สิ กูแบบ โอเค ถามว่าคนแบบนี้ อุ้ยพี่มันดูแบบแฟนตาซีสำหรับนั่นหรือเปล่าสำหรับโอตาคุหรือเปล่า กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่า กูมีเพื่อนแบบนี้อยู่
ใช่คือตอนแรก
อ่าใช่
เอา to be fair ตอนแรกเราก็คิดแบบเชี่ยพล็อตมันแบบจะแฟนตาซีขาย service ผู้ชายมากไปไหมแต่จนกระทั่งค่อยๆระลึกชาติได้ว่า กูมีเพื่อนแบบนี้
อืม
อย่างนี้นะโอเคล่ะตอนแรกเราอ่ะอ่าน 2.5 มิติลิลิสะมันก็มี moment แบบ male fantasy เราไม่เถียงมันมี male gaze มันไม่เถียงเราไม่เถียง
อืม
แต่สิ่งที่เล่าในอนิเมะที่เกิดขึ้นแล้วมันโอเคเลยคือ ใช่มันมีผู้หญิงแบบนี้จริงๆ
ใช่ ซึ่งเรื่องเนี้ยเรามองว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องฮิวใจระดับหนึ่งที่บิลิบิลิเอามาฉายนั่นน่ะแหละ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Exclusive กับทางฝั่งของบิลิบิลิด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ว่าเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่เขาได้นำมาฉาย แล้วก็ ถามว่าเรื่องนี้เทียบกับหนุ่มเย็บผ้า ใช้คำนี้แล้วกันว่าแม่ง มากันคนละปีกว่า ตอนนั้นเราเชิงเมาเมากันเว้ยว่า ถ้าบอกว่าเรื่องนี้แม่งเป็นอะไรนะแฟนตาซีของผู้ชายที่อยากจะมีแฟนเป็นเด็กคอส แล้ว
อืม
มันต่างอะไรกับสาวเย็บผ้าล่ะครับพี่ ความรู้สึกของผมตอนนั้นที่แม่งคุยคุยเมาเมากันเว้ยคือสาวเย็บผ้า อาจารย์ที่วาดก็เป็นผู้หญิงถูกปะล่ะ
ผู้หญิงครับผู้หญิงใช่ครับ
ความรู้สึกของผมคือไอ้สาวเย็บผ้ามันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเว้ยคือ กูเป็นคอสเพลเยอร์แต่กูอยากมีผัวเป็น
อืม
support
มันจริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้โหเดี๋ยวเราผมต้องบอกก่อนจริงๆแล้วอ่ะในตามพล็อตเรื่องที่มันเริ่มต้นขึ้นมามันไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มันมาจากทั้งสองเวทั้งสองเรื่องนี้นะจุดเริ่มต้นคืออ่ะ
มา อ่า
สาวเจ้าสองคนอยากคอสเพลย์เหมือนกัน
อ่า
แล้วอีกคนนึงบังเอิญไปเห็นว่าอ้าวพระเอกเหมือนกันคนหนึ่งเฮ้ยเป็นคนโอตาคุดิเอองั้นโอตาคุก็ถ่ายรูปได้มั้งเออชวนไปถ่ายรูปคนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยคุณเป็นคนมีความสามารถในการตัดเย็บชุดนี่น่าจะทำได้เออมีเย็บปักจักร้อยอะไรงี้ดูน่าสนใจทำชุดให้ฉันหน่อยสิ ความเริ่มต้นของมันเริ่มต้นแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คือมาขอความช่วยเหลือในฐานะแบบดูเป็นผู้ชายเอ้ผู้ชายสองคนนี้มันคล้ายๆกันตรงที่ว่าคนหนึ่งอ่ะมัน introvert
อืม
อีกคนนึงก็จริงๆก็คือคุแต่เพิ่งรู้จักกันด้วยนะประเด็นคือในชีวิตแห่งความเป็นจริงหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีหรอกการที่เจอกันวันแรกแล้วเป๊ะปะแล้วคุยแล้ว แล้วแบบชวนรู้จักกันเลยทำงานด้วยกันเลยชีวิตจริงมีนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เป็นสายการ์ตูนสายคอสเพลย์นี้ผมพูดเลยครับมีครับ
แล้วอันเนี้ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าอย่างที่ผม ตอนแรกผมจะ speculate เอาไว้เว้ยเพราะว่าอย่างสาวคอสเพลย์กับหนุ่มเย็บผ้าอันเนี้ยมันจะเป็นประมาณแบบว่าเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น moment แบบงุยพวกมึงช่วยกรุณาคบแต่งๆกันไปได้แล้วเฮ้ย
อ่า
กับ กับอีกฝั่งหนึ่งคือจะเป็นฝั่งของทาง เราจะเห็นว่ามันจะเป็นมุมมองจากทางฝั่งผู้หญิง ในการนำเสนออาจจะเป็นมุมมองจากฝั่งผู้หญิงซะเยอะในขณะที่ไอลิลิสาเนี่ย จะเป็นมุมมองจากฝั่งผู้ชายซะเยอะ
ครับ
ใช่
อ่า ซึ่งทั้ง
ใช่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 มันจะเล่าต่างกัน
เออ ใช่ซึ่งทั้งคู่แต่ว่าทั้งคู่ก็จะอยู่ในปีกของการคอสเพลย์ด้วยกันมาเหมือนกันประมาณเนี้ยแหละซึ่งผมก็จะมองว่าแบบเออลิลิสามันจะประมาณแบบว่าฉันเป็นโอตาคุนะอยากจะมีแฟนเป็นแบบเป็นสาวคอสจังเลยคนที่มาดูอนิเมะลามกไปด้วยกันกับฉันได้โดยที่ไม่ได้รังเกียจฉันในขณะเดียวกันทางฝั่งของน้องชื่ออะไรนะลืมไปละ
ใช่ครับ น้องมาลินน้องมาลิน
น้องมาลินน้องมาลินก็จะประมาณว่า ฉันอยากคอสเพลย์นะแต่ฉันอยาก หา ผู้ชายสูง180ตัดเย็บเป็นแล้วทำ support ให้ฉันได้
อืม
อืม
ครับ
ประมาณนี้แหละแล้วก็เอ๊ะแต่ว่าอย่างทั้งคู่แต่ผมเข้าใจว่าทั้งคู่อ่ะ คุณบูไปหน้างานเวลาขาย ส่วนใหญ่ขายให้ใครขายให้ผู้ชายหรือขายผู้หญิงหรือว่าเท่าๆกันหรือว่า
ครับ เท่าเท่ากันครับ
แบ่งโซน
อา
เท่าเท่ากันเลย
ทั้งหมายถึงทั้งสองเรื่องคนอ่านผู้ชายผู้หญิงเท่าๆกันใช่ไหมคุณ
เท่าเท่า ใช่ใช่ครับไม่ใช้คำว่าไม่ได้ต่างกันมากดีกว่าเพราะ
อืม
อืมเพราะ
ว่า ทั้งผู้ชายและผู้หญิงอ่ะถ้าอย่างเรื่องแรกเรื่องหนุ่มเย็บผ้าอ่ะ
อืม
ผู้ชายผู้หญิงก็ชอบมารินจังทั้งคู่ไม่ได้
อ่า
อือฮึ
ต่างกัน ชอบโกโจเหมือนกันไม่ได้ต่างกัน
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งลิลิสะแน่นอนว่าคนที่ซื้อส่วนใหญ่ผมใช้คำนี้แล้วกันเท่าที่เห็นก็เวลาอยู่ออกงานหนังสือก็จะหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยเจอในงานนั่นงานนี้นะเนี่ยหลายๆคน
อืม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 
ก็จะเป็นคนที่จริงๆคือใช้คำว่าพอมันเป็นลิลิสาครับจะมีความเป็น คนฝั่งโลก ฟากคอสเพลย์สูงกว่า
อ่าฮะ
อืม
แต่จะรู้สึกได้ว่ามันจะเป็นคนโลกฟากเนี้ยเยอะกว่า
อืมอืมอืม
แต่พอช่วงหลังๆช่วยว่าพอเป็นปัจจุบันที่ใครๆก็คอสเพลย์ได้ใครๆก็เริ่มเปิดกว้างขนาดนั้นก็ทำให้อัตราส่วนมันเริ่มไม่ได้ต่างกันมากแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่าด้วย character ของมารินจังก็คือก็โดดเด่นอย่างชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ใครๆก็รู้จักเพราะมันเป็นอนิเมะมาก่อนเนาะซึ่งมันอาจจะเป็นโอเคในแง่ของการเหมือนกับคนที่ซื้อเยอะกว่ามันใช่อยู่แล้วครับเรื่องตอนเนี้ยเราก็ต้องดูกันต่อว่าถ้าลิลิสะฉายแล้วเนี่ยกระแสจะไปถึงเลเวลไหนเพราะว่าแน่นอนครับคนคอสเพลย์ก็ยังเฉพาะกลุ่มอยู่ไม่ได้เยอะมาก
อืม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 
ยังมีอยู่ประมาณนึงเพราะว่ากันตามตรงด้วยชุดของตัวละครแล้วกัน
อืมอืมอืม
จะไปใส่เดินทั่วๆไป สมมุติงานไปจัดในหอประชุมแล้วใส่ชุดนี้เดินนิดนึงก็มันก็จะนิดนึงแต่ถ้าใส่ชุดนักเรียนก็
ก็ ไอ้เฮียเอ้ย
มัน
ผมขอเถียง
<chuckles>
<chuckles>
ที่ผมว่าเราน่าจะเจอเผลอๆแม่งจะเป็นชุด ลีลีเอลที่เวอร์ชันเปิดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำจนกระทั่งเจ้าของงานทุกงานจะต้องปวดหัวว่าพวกมึงช่วยกูนะแต่งเหมือนข้าหน่อยเฮียไม่ใช่แบบว่าเอาชุด fan art มา
คือถ้าสังเกตนะครับชุด Liliel ในเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ย จะค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆซิปตรงหน้าอกอะครับจะค่อนข้างปิดมิดชิดครับ
ครับ
ครับ
อืม
<chuckles>
นะก็ถ้าคอสเพลย์กันก็ ก็ระวังนิดนึงละกันนะครับผมแต่จริงๆผมว่าส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถึงถ้าเวลาคอสจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเหมือนอะไรนะหน้าอกที่เป็นซิลิโคนปะ
ใช่แต่ว่า
ถ้าเปิดขนาดนั้นนะส่วนใหญ่เขาจะ safe ใน safe 2-3 ชั้นอยู่แล้วแต่อย่างว่าแหละครับพอมันเห็นมันก็ อ่า
คนนอก
จะดีเหรอ
คนนอกอะนะเวลาเห็นเข้าบางที
เออ
อืม
มันก็
ใช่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 
จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอะแต่ว่า ก็จะเห็นว่ามีการปิดชิดมากขึ้นเมื่อเทียบกับ
ใช่
ตัวที่เป็นมังงะซึ่งมังงะเนี่ย รูปเดียวกันโพสต์เดียวกันแต่ว่าจะ ค่อนข้าง
ออนไลน์ได้ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช้งานได้ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับผมก็จริงๆเขาคอสได้แหละผมว่ามันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ของงานแล้วกันครับก็จะได้ safe กันทั้งตัวเราทั้งตัวเขาเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยเปิดมาขนาด <chuckles>
อืม ประมาณนั้น ใจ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 แต่ว่าประเด็นคือไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันกลายว่าอย่างที่ตะเกียคุยกับคุณบูมก็คือกลายว่าเรื่องนี้มันก็ขายได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
ทั้งคู่ด้วยเพราะว่าอย่างตอนที่เราอยู่ในงานเว้ยก็พิธีกรก็ถามแบบว่า
เออๆ
มาที่นี่อะไรนะ มารอดูเรื่องอะไรยังไงบ้างคะพร้อมกันไหมคะแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งตะโกนขึ้นมามารอดูลูกสาวค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออ
อ่า
เออคือเป็นผู้หญิงนะบอกรอดูน้องลิซ่าคือมองว่าลิซ่าเป็นลูกสาว
ใช่เพราะ ต้องคุยอย่างงี้ก่อนว่าจริงๆคือเมื่อวานน่ะใน part ของ Atori อ่ะเป็นสื่อมวลชนเป็นหลัก
อืมครับ
แต่ว่าตรง Ririsa เนี่ยเขามีแฟนดอมเขามีเชิญแฟนดอมมากิจกรรมมา
อืม
แล้วครึ่งหนึ่งของแฟนดอมเป็นผู้หญิงนะ
อืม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 
และคนที่กรี๊ดกราดกับ Ririsa ตอนคอสผู้หญิงนะคุณ
ใช่ใช่ใช่เราก็เลย
เพราะมันเหมือนเห็นภาพตัวเองครับผมว่านะผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่สาวๆเขาอาจจะเหมือน feel แบบเหมือนเห็นภาพตัวเองตอนที่แบบครั้งแรกที่คอสความรู้สึกที่คอสจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะประมาณนั้นอ่ะส่วนอีหนุ่มๆก็จะอารมณ์แบบใช่เนี่ยแหละฉันจะไม่ทร
อืม
<laughs>
ยศต่อ 2D 3D มันหักหลัก ตอนที่เราดูอื่นแล้วก็ตบเข่าฉาดแบบนี่แหละชีวิต
ใช่
ใช่ๆคือเอามันจริงๆผมเขียนในเพจไปแล้วว่ามันมี mood หนึ่งที่เราคิดว่าตอนอ่านมังงะเราไม่ได้อะตอนดูอนิเมะเสือกได้ขึ้นมาคือ มันโชว์ความ passion ในการทำคอสเพลย์กับ passion ในการเป็นโอตะ
นะฮะแต่ว่าจริงๆก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ แนะนำว่า น่าสนใจถ้าเข้ามาแล้วลองให้เวลาดูหน่อยผมว่าก็คงจะโดนตกกันไปเยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูจริงๆคือไปดูเรื่องรายละเอียดของการคอสเพลย์เรื่องอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้นอยู่เรารู้สึกได้ว่าคนที่ทำคือคนที่เขาก็น่าจะมาจากทางโลกฝั่งเนี้ยเป็นอีกหนึ่งที่จริงเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะโฟกัสเพราะว่าเราแอบสนใจเรื่องนี้มากกว่าอยากรู้ด้วยแหละว่ามันจะไปสร้าง
อือฮึ
impact อะไรยังไงบ้างจะเหมือนน้องมารินไหม หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์อันนี้ก็จะเป็นหนุ่มโอตาคุกับ
สาวคอสเพลย์
สาว ลามก
จริงๆจริงๆความลึกในความคอสเพลย์ของสองเรื่องนี้ต่างกันนะครับอันนี้เสริมนิดนึงแล้วกัน
อ่า
อาครับ
ส่วนของมารินน่ะผมเรียกมารินนะกับโกโจที่ไม่ใช่ซาโตรุอ่ะคือเรื่องนั้นน่ะมันมีความเป็น
อืม
love romantic comedy สูงกว่า และพยายามจะเล่าเรื่องถึงเรื่องความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นหลัก คือ point ของเรื่องเนี่ยจะอยู่ที่ความสัมพันธ์มากกว่าและเอาเรื่องคอสเพลย์มาเป็นเหมือนเป็น
อืม
hobby เสริมว่ามันมีกิจกรรมที่สองคนนี้ทำร่วมกัน
อืม
มันเลยเกิดขึ้น แต่ฝั่งย้อนมาฝั่งลิลิสามันคือการเล่าใน part ของวงการคอสเพลย์หรืออะไรสักอย่างที่เป็น process เกี่ยวกับการคอสเพลย์อย่างละเอียด ขึ้นไปอีก step หนึ่ง
อืม
เหมือนกับอารมณ์แบบถ้าให้เทียบคือลิลิสาคือคอสเพลย์อาชีพ ส่วนมารินอ่ะคือคนที่แบบอยากคอสเพลย์เฉยๆ
อืม
อืม
จะไม่เหมือนกันนะความที่ต้องลงรายละเอียด detail มีการทำ ROM คือการแค่พูดเรื่องทำ ROM ขึ้นมาเนี่ย มันก็ชัดแหละว่าอันนี้คือเหมือนคนที่แบบต้องการ เหมือนเป็นไปสายคอสเพลย์อย่างจริงจังส่วนฝั่ง มารินคือหนุ่มเย็บผ้าสาวคอสเพลย์เนี่ยก็จะมีความเป็นคนทั่วๆไป ในเลเวลหนึ่ง เข้าใจง่ายกว่า
อืม
ผมใช้คำนี้แล้วกันคนทั่วๆไปจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของคนที่เหมือนกับ ถ้ามันก็จริงๆมันจะ relate กับความเป็นคนที่เป็นใช้คำว่ามักเกิลที่เข้ามาชอบแต่แค่ว่าน้องมารินในเรื่องเนี่ยไม่ได้มักเกิลนะเพราะว่าเขาก็ deep deep มากๆเลยส่วนพระเอกก็จริงพระเอกเหมือนเป็นตัวแทนมักเกิลน่ะเป็นคนที่ก็แค่เจ็บตัดเย็บชุบเก่งอ่ะที่บ้านเขาทำชุดนู่นนั่นนี่ถ้าเทียบ
อืม
มันจะอารมณ์ประมาณถ้าเทียบจริงๆความของมารินเนี่ยเหมือนที่พี่โปจิว่าคนวาดจะเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้น feel มันจะเป็นทางโชโจมังงะ เยอะหน่อย
อืม
ส่วน ลิลิสาเนี่ยจะมีความเป็นโชเนนมังงะ เยอะ
อืม
กว่าแล้วก็ลงไป deep ไปในอุตสาหกรรมเลย
อืม
แค่ตอนแรกมาพูดถึงกล้อง50
อืม
mm ตืดตืดถ่ายรูปนั้นรูปนี้งานนั้นงานนี้เหมือนที่บอกอะเห็น background ปุ๊บโอ้โหคอร์ดโฮลิกโอ้โหงานนี้คือมันเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า เนี่ยคือ deep ลงไปในงานสายนี้แล้วนะแต่ส่วนเรื่องของเนื้อหาการตัดเย็บผ้าในเรื่องจะ อธิบายละเอียดได้เลเวลไหนนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่
อืม
ใช่ใช่
ถ้า ในแง่ของคนที่เป็นสายคอสเพลย์ถ้าเป็นคนอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับอย่างพวกแบบเราเอยหรือ เด็กๆที่เคย layer อยู่แล้ว ก็จะอินกับความเป็นลิลิสามากกว่า เพราะลิลิสาดันมีโซนแบบเหมือนผมใช้คำว่ามันมีจังหวะที่แบบเหมือนจะมีอาจจะมีใครคำว่าบอสเกิดการแข่งขันกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็น feel ที่อินกับฝั่งนี้มากกว่า ส่วนมารินมีความเป็น love comedy ชัดๆจ๋าๆแล้วก็เป็นคนที่อยากจะคอสเพลย์ขึ้นมากับคนที่บังเอิญตัดชุดเป็นแค่นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่
อืม
ก็คือมันก็เหมือนเป็นการแยกกลุ่มคนอ่านเนาะชัดๆว่าคนที่ไม่ได้อินเรื่องคอสเพลย์มากแค่ชอบการ์ตูน ไปทางมารินได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราเป็นคนทั้งชอบการ์ตูนด้วยแล้วอินกับในทางฝั่งคอสเพลย์ไปงานคอสเพลย์อยู่แล้ว เป็นตากล้องด้วยมีเพื่อนเป็นคอสเพลเยอร์ ผมแนะนำลิลิสะ
อืม
อืมอันนี้จริง
มันจะเห็นตัวเองในนั้นน่ะมากกว่า ผมใช้คำนี้เลยนะ
อืม
เราจะเห็นตัวเองในนั้นมากกว่า
อืม
เหมือนเราเห็นเหมือนเห็นเนี้ยเห็นโนมุระอยู่พระเอกอยู่ในเรื่อง มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น สองเรื่องที่เนี่ยหยิบมาแนะนำในวันนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับก็สำหรับตัวอนิเมะนะฮะของทางฝั่งลิลิสา 2.5D กับทางฝั่งของ